พี่น้องตอนเช้า สีบาเตีย วันนี้พักกันฮอดงานนี่ดิ คือเปิดรถดิ เอ้ซาเล้ง ไอ้หนุ่มซาเล้งพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วหนุ่มซาเล้งไปแล้วเห็นแล้ว อากาศก็หนาว พุ่นละไปว่างานกับพุ่นพุ่นละ ตอนนี้ฮอดหลักสามสิบห้าพี่น้อง กำลังสิฮอดงานแล้วล่ะ อ่ารถยังน้อนี่ เป็นนั่นนี่ อ่า หลักสามสิบห้าพี่น้อง เอาดีได้บางกอบท้องเลยเอาดีได้ นะ <laughs> ทางแยกแล้วอ่า
ประสบการณ์เยอะ
ซูเปอร์เด้ซูเปอร์เฮาเอาดีๆได้ แยกนะนั่นนั่นนั่นรถคันนั้นก็บ่เลี้ยวมันตาเนาะ โอ้ยใครเลี้ยวมีก็บ่เลี้ยว
ไปก็ตีบ่ได้บ่ได้บ่ได้เรียนมาก ชื่อเอา
สามสิบห้า รถก็หลาย ยามเช้า
เมซีไปเด้
มาฮอดงานแล้วพี่น้อง เฮ้เจ้าภาพเพิ่น ยายเฮียโต ตอนรับเป็นอย่างดีปีนี้เพิ่นจัดใหญ่
มานับกันฮอดพร้อมกันบ่อันก็อาจารย์ขอบนะ
เพิ่นจัดใหญ่กว่าเก่าพี่น้องปีนี้
หนักได้ปีนี้
จัดหนักปีนี้
จัดใหญ่จัดหนัก
ลำโพงมัด
แม่นจัดให้เพิ่นคักๆปีนี้พี่น้อง เต็มอิ่มพุ่นละ ปีนี้เพิ่น เพิ่นจัดใหญ่ปีนี้ แต่ทีมงานเฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บ่าวคำบางกุศกกพรบ่าวกอบชาแนลแล้วก็ ท่าน สมศรีแล้วก็ทีมงาน โอเล่ ทีมงานโอเล่เฮานี่เครื่องชุดเครื่องเสียงเพิ่นก็ มีการมีงานก็ติดต่อหาเบาเตี้ยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เจ้าของเพิ่นนี่ ของเครื่องเสียงนะสบายดี
ไปดี
ท่านเล่เด้พี่น้องชุดนี้ก็
ไปดี
บ่แพงดอกราคาเนาะว่ากันได้เนาะ
บ่ได้ให้จ้างให้วัน
แม่น
ที่จะใส่น้ำมันไปกับ
แม่นเด้ ฮอดงานแล้วพี่น้อง สุปนี้ก็ก็ฮอดเนาะฮะ งานใหญ่ได้ปีนี้ โอ้แต่งเอาเองนี่เป็นสร้างสร้างได้นี่พี่น้อง แต่ง
จัดใหม่นะลำโพงใหม่
แต่งเองเลยนี่ แต่งเองเลย
แต่งเอง ต้นอากาศ
ของสร้างเฮ้ย
หากินได้ห้องเพลงเลยฮะ
นี่ว่า
เอฟเฟกต์มวล
ม่วนครับกันยังนะครับกันยังปลั๊กไฟกับบุอึดพี่น้อง ปลั๊กเสียบโทรศัพท์กับบุอึด หลาย
ระบบ
คักแล้วนี่นี่
นี่รุ่นใหม่ล่าสุดนี่
นี่ว่า
อา ที เอ บวกนี่
และก็อีกเรื่องขอบใจทั้งเจ้าของรอบละม่องพันเดอโดยเฉพาะกับแบนทีมงาน ท่านห้องในบ้าน
ทีมงานเฮามาฮอด
บ้านหัวดำเออพร้อมด้วยคณะวาสันสา อันจักหน่อยเด้อท่านห้องเด้อ
สบายดีอาจารย์สบายดี
เพิ่นว่าอันอยากมาประกอบส่วนเสียงเพลงว่าสั่นเออ
ม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย
คันว่าเป็นไปได้ก็เอา มาลอดหาจังหวะอยู่ทางหลังเวทีที่ก็ได้
โด
เออเพราะว่าหอบระบงเขายังมีต่อ
บ่พ่อ บ่พ่อเมื่อเลย มื้อนี้มาพ่ออาจารย์ใหญ่พี่น้องอาจารย์มุญยูลูกแม่ของ
เนาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะสายท่านนำใจ
ไผๆก็สิจำได้เนาะพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยทั่วประเทศ
จากทาง บรรดาท่านบรรดาแขกหรือว่าในนามลูกค้า
แล้วก็กด กดไลค์เพิ่นเด้อพี่น้องขึ้นบ่ลงชุดใหม่บ่
ทั้งขาประจำทั้งขาจรทั้งลูกค้าไม่ลูกค้าเก่า
ชุดใหม่เนาะฝากแน่ ช่องบ่เตี้ยบ้านนา
ของทาง อีพอเจ้าภาพเท่าว่าสั่นสนพี่น้องเนาะ
เอ่อขึ้นบ่ลงก็ได้ แล้วก็ขอฝากช่องบ่เตี้ยบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อนี่ทีมงานเฮา
เออ บางเดือนเพิ่นกับมาแต่เล็กแต่ไก่นี่ฮะกับมาหอดจอดถึงมาน้ำหลังกะ
มีสีแก้วประกอบทอง ทอด ทอดคาบเลยทอดคาบ
ดีกว่าบ่มามาสากะดีกว่าบ่มาเพิ่นกะยินดีต้อนรับคือเก่าเพิ่นว่าจังซั่น
ทอดคาบเลยเนาะมันฮ้อนเนี่ย อาหารเพิ่นก็เลี้ยงเกลือเกลืออิ่มเนาะ
โดยเฉพาะกับแม่นทีมงานของทาง
บ่ว่ามี ขางัวขางัวบ่ได้นี่
ท่านพันเอก
ตามสบายเลยเด้อบริจาค
ศิลเพชร
<laughs>
เนาะที่เดินทางมาจากสวรรณเขตนี่
แม่นเลย แต่เขามาบ่ได้กินเลยกินแต่เป็ดได้ปีนี้มันขางัวเป็นจานใหญ่เลย
พร้อมด้วยคณะ ขวัญใจคู่ฟ้อนเพิ่นว่าขอ
เอา มื้อนี้ก็ขอบใจเพิ่นให้ทั้งเจ้าภาพทั้ง
อันทางเจ้ใบตาลเด้อเจ้าภาพประสันเป็นเกียรติขวัญใจให้กับทาง
เจ้าภาพ เฮีย เฮียเฮียโตเจ๊ไปตาด้วยว่าไปละบาดเลย
ท่าน
เพิ่นเลี้ยงเกลืออิ่มปีนี้เพิ่นจัดใหญ่เลย
มายังไงนี่นะ
ปีนี้เพิ่นจัดใหญ่หลายปีนี้ อย่าไปว่าผิด อันนี้ทั้งทีมงานเฮานี่
โดย เอา
อยากได้ก้อยกุ้งเด้อสิ
ห่วยน้อง
สำหรับพร้อมแล้วพร้อมนี่
อยู่น้องเฮาขนาดได้ไปกินวันซื้ออยู่ข้างหลาย
เนาะอีกตัวนึงก็แล้วกันเพิ่นว่าจะเป็นเกียรติแด่ท่านทาง พันตี
เนี่ยไปกินเลยเลย
ศิลเพชรเด้อว่าสั่นพันเอกจะค่อยผู้ละ
ไปกินติ
ไม่จะเรียก
อีกบ่ดนบ่นานเพิ่นว่าจะค่อยเอาน้ำหลัง
แม่
ตื่นมาไปทาง
เออ ไอ้แน่อยู่ดอกก็สงเอ้ยว่าสั่นกันมาขึ้นสั้นขึ้นยศใดก็ใครควรลดชั้นไปอยู่ว่าสั่นบ่เป็นหยัง
มาแล้วมาแล้วตัดภาพมันมาห้องเพลงให้เด้อตัดภาพมาให้เด้อบัดนี้ ตัดเอาใส่บ่คือกัน
สำหรับคนใจเพิ่นก็ขอ ทางเจ๊ไงใจสปอร์ตเฮาเด้อว่าสั่นทางเจ๊ใบตาล
แขกมันก็หลายๆพี่น้อง
เนาะเจ้าของหอบระบงหอบนี่
แขกหลายๆพี่น้องเลย
เอากะหวังว่าเจ๊ใหญ่ใจดีเพิ่นคงสิ อาณาบ่ติดธุระเนาะเออบางกี่บางหันก็เอาอ่าเพิ่นกันอ่ายัง ค่าตอนหับขับสู่ พี่น้องปองปาย ที่มาแสดงความ อาณาเอิ้นว่ายินดีปรีดาเนาะหรือว่ามาคำมาคูณเอามาแล้วอาจารย์เมื่อกี้บอดไปใส่เอาสวดสวดให้เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่นอีกทีนึง เจ้านี่ เพลงคือเก่าเนาะพี่น้องบ้านเพิ่นนั่นน่ะเนาะ โอเคเนาะให้ทางอาจารย์มีมือคีย์บอร์ดเพิ่นได้เช็คซาวด์
เจ้าเจ้า ขออนุญาตร้องเพลงก่อนจะหน่อยเด้อ หลายปีจากไปคิดฮอดบ่หายน้องสาวที่ซ้ำคิดฮอดสาวทองคำสาวผู้ใส่สำนึกขาวผ่อง ใบวอนอยู่บ้าน พันไส มันกีบ้านนาทงจอก หน้าทองสาวงามแก้มป่อง มีสุขสมปองทุกคนบ่นา คิดฮอดแก้วตา จึงถามข่าวมาบ่แม่นทะเล อยากขอ มานั่ง แยงสาวสีแพงให้นอนน้องลา ใส่เดสาวบ้านมีสุข อย่าให้อายทุกโศกขา หน้าเวียงนัดกันเถื่อหน้า จะมาเยี่ยมยามมากินข้าว บ้านนา อยู่ทุ่งชมเลียบฝั่งน้ำซ้ำ เห็นสาวลงอาบน้ำใต้ฟ้าสีครามยามบ่าย จมทุ่งให้คอนน้ำซ้ำน้องสาว